ผมเป็นผู้ชายครับผมชอบผู้หญิงอะไรเงี้ยผู้หญิงก็สามารถใส่ชุดผู้ชายได้เป็นเรื่องปกติทำไมผู้ชายถึงใส่ไม่ได้ พอเบื่อกระโปรงยาวผมก็ใส่ขอบบ้างใส่ขอบเริ่มแรกเห็นเนื้อนิดนึง เมื่อเริ่มมั่นใจปุ๊บมันก็เริ่มเห็นสะดือแล้วเริ่มขึ้นมาเรื่อยพอมาเป็นขอบปุ๊บผมก็เริ่มไปสายเดี่ยวละเริ่มเปิดหลังละ โอ้สไตล์นี้แบบมีดิวโดนิโกเอาไว้ยัดตัวเองที่ห้องแน่นอนใส่ขนาดนี้กล้าใช้คำว่าครับอยู่อีกเหรอเป็นกระเทยได้แล้วมั้ง ถ้าชุดผู้หญิงถ้าเอาเริ่มการแต่งตัวเลยเนี่ยผมแต่งตัวตั้งแต่อายุ16ปีคือถ้าปีนี้ก็10ปีพอดี10ปีพอดีแต่ถ้าเรื่องเสื้อผ้าแต่งตัวผู้หญิงเนี่ยผมเริ่มตั้งแต่ปี63อันนี้คือแต่งตัวแรกๆเลยนะครับแต่งตัวแรกเนี่ยผมก็ใส่กระโปรงยาวมาก่อนแล้วก็เริ่ม advance ขึ้นเรื่อยๆเริ่มมาจากกระโปรงยาวผมใส่มาประมาณปีหนึ่งได้ แล้วก็เริ่มมาใส่ crop ปี64ผมก็เริ่มใส่กระโปรงสั้นสายเดี่ยวลูกไม้อะไรก็มาหมดมันก็เริ่ม advance ขึ้นเรื่อยๆผมเคยมีความคิดนึงว่า เฮ้ยถ้าเราใส่ชุดผู้หญิงได้เนี่ยมันน่าจะดีมากเลยเพราะว่าผู้หญิงก็สามารถใส่ชุดผู้ชายได้เป็นเรื่องปกติทำไมผู้ชายถึงใส่ไม่ได้คือผมเห็นผู้หญิงหูผู้หญิงแม่งทำไมแต่งตัวสนุกจังอะไรเงี้ยจับอะไรมาแต่งตัวก็แต่งได้หมดเลยอะไรเงี้ยเยอะแล้วก็หลากหลายมากกว่าผู้ชายเยอะเลยผู้ชายมีแค่เสื้อเชิ้ตเสื้อยืดแจ็คเก็ตกางเกงยีนกางเกงขาสั้นมันมีแค่นี้มันหมดแล้วอ่ะผมแต่งจนเบื่อแล้วโอเคครับอันนี้ผมก็จะมาพาทัวร์ห้องนะครับว่า